มาดูด้านใน สาม คันนะครับ วันนี้อัปเดตทีละช่วงทีละช่วงไปเพราะว่ารถเรามีหลายคันนะฮะเดี๋ยวจะงงซะก่อนนะครับ คันนี้เป็น ที ที เก้าร้อย นะครับทัตตัน เก้าร้อย ตัวเก่านะฮะของพี่ก้อจากอุบลนะครับ ส่งมาให้เรา custom ทั้งคันวิ่งไปแค่ สามพัน กิโลฮะเราทำสีถังให้ใหม่เก็บสีดำทั้งคัน ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหลือเปลี่ยนยาง เปลี่ยนท่อใส่พักเท้า สไตล์เป็นของทีร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับครับ ส่วนคันนี้เป็นของชื่อโกไนนะครับ อยู่ภูเก็ตครับ ก็ ให้ผมหารถให้นะครับ แล้วก็พร้อมจัดทรงพร้อมแต่งให้เรียบร้อยเลย บอกว่าอยากขับหล่อๆเสร็จเรียบร้อยก็ส่งไปให้ที่ภูเก็ตได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นทีร้อยนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่อยากได้โทนสีดำนะครับ เราทำเป็นสีดำ two-tone ให้ แล้วก็เก็บดำทั้งคันเลย เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนโซ่นะครับ สเตอร์ด้านหลังเป็นสเตอร์แต่งมาอยู่แล้วนะครับ เหลือใส่ท่อนะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเปลี่ยนชุดไฟ เรือนไมล์ด้านหน้านะครับ แล้วก็แผงคอเนี่ยขยายใส่แผงคอที่กว้างกว่าของเดิมนะครับ เพื่อที่จะใส่ยาง เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ดุมเดิมของทีร้อยแต่ว่าเราเปลี่ยนขอบล้อครับ ให้มีขนาด สิบหก นิ้ว และหน้ากว้างกว่าเดิม เพื่อที่จะใส่ยางครับขนาด หนึ่งห้าศูนย์ เข้าไปทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง เพราะฉะนั้นทรงของเขานี่ฮะจะดูแบบว่าดูแน่นๆ ป้อมๆ เตี้ยๆหน่อย แล้วก็เหลือโช้คด้านหลังนะโกนายผมไม่ลืมนะครับ โช้คด้านหลังตัวนี้เราสั่งเป็นตัว Öhlins ตัวที่ไม่ใช่ sub tank นะครับ แต่ว่าเราเอาเป็นตัวสั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากได้ตัวสั้นเราไปสั่งของตัว Street Twin เก้าร้อย มาใส่นะครับ มันก็จะได้ระยะที่สั้นกว่าตัวทีร้อยเดิมนั่นเองครับ ด้านหลังก็เนี่ยครับเปลี่ยนยางอะไรเรียบร้อยละ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดต่างๆ เท่านั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดส่งที่ภูเก็ตได้เลยครับ แล้วก็มาต่อคันนี้ฮะทีร้อยครับโอ้ คันนี้เป็นของ คุณคุณแป๊กนะครับ อยู่กรุงเทพส่งรถมาให้เราทำเหมือนกันนะครับ ก็ step เบื้องต้นครับ คันนี้อัปเดตนะครับ คุณแป๊กใกล้เสร็จแล้วนะ เหลือแค่ใส่ท่อเท่านั้นเองนะครับ ก็เสร็จแล้วโช้คหลังตัวนี้ก็มีมาให้แล้ว Öhlins นะครับ ก็ทรงพิมพ์นิยมครับสำหรับทีร้อยคันนี้เห็นไหมโอ้โห เซ็ตทรงใหม่จัดทรงใหม่ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นท่อนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวรอใส่รอประกอบก็เสร็จเรียบร้อยครับ คันนี้อ่ะมีอะไรอีก อ๋อลืมไปเราเก็บดำให้ด้วยนะครับนี่ฮะเก็บสีดำใหม่หมดเลยนะครับ สวยๆครับยางเปลี่ยนเรียบร้อยละโซ่เปลี่ยนละนะครับสเตอร์เราก็เก็บสีดำให้หมดแล้วนะครับอ่ะตรงนี้อัปเดตสามคันนี้ให้ชมก่อนครับ เอาแบบว่าทรงแน่นๆเตี้ยๆเหมือนกัน เปลี่ยนแผงคอขยายแผงคอใหม่นะครับ ใส่ชุดเรือนไมล์เปลี่ยนไฟหน้าจากเชียงรายนะฮะก็ใกล้เสร็จแล้วครับท่อเปลี่ยนแล้วใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเหลือเปลี่ยนสปริงหน้าเป็น Öhlins ด้านหลังก็เป็นโช้ค sub tank Öhlins เท่านั้นเอง ตัดทุ้งตัดท้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบก็ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกไม่นานรับรถได้เลยครับเดี๋ยวรอเช็ครายละเอียดอีกทีหนึงครับบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นรถที่ส่งมา custom นั่นแหละครับรอที่จะเข้าคิวประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับอัปเดตให้ฟังว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับตัดท้ายทำสีเฟรมเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ใจเย็นๆอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ละคันตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้เอ่ยชื่อกันไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นผมจะคอยรีวิวคอยอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆครับผมเพื่อนๆก็ใจเย็นนะจัดการให้ตามคิวเรียบร้อยสวยงามทุกคันครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับ สี่ห้า คันที่จอดอยู่นะครับมีคุณต๊อปนะครับมีคุณตั้มแล้วก็มีคุณบิวนะครับแล้วก็ส่วนทีร้อยคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเอาเป็นว่า ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ที่ โล่งๆแบบนี้ถอดถังออกไปนะครับคือแปลว่ารอสีถังอยู่นั่นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไอ้พวกงานหลักๆที่ตัดท้ายตัดเฟรมทำสีพวกนี้งานใหญ่ๆเราทำเก็บรายละเอียดกันเสร็จหมดแล้วนะครับพอเอามาในขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการประกอบเข้าไปมันจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่าได้เหลืออีกไม่นานครับยังไงก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้คันไหนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วเนี่ยผมจะรีวิวเป็นคันๆให้ชมไปส่วนคันนี้ของคุณตั้มนะครับซื้อรถที่เราแล้วก็ให้เรา custom ให้ว่าพอเอาสีถังถังเนี่ยทำเสร็จแล้วพอเอามาประกอบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะชัดเจนมากขึ้นแผงคอแฮนด์ชุดไม้อะไรต่างๆเนี่ยเราเก็บให้แล้วยางเปลี่ยนแล้วหลักๆคันนี้ เหลืออะไรฮะก็เหลือปั๊ม Beringer นะครับแล้วก็ชุดบน Beringer ทั้งหมดแล้วก็ไล่พวกชุดสวิตช์เท่านั้นเองก็ประกอบได้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกหลายๆคันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่ที่อู่เรื่องของการทำสีเฟรมสีเฟรมหมายความว่าไงเพื่อนๆคือเราตัดท้ายที่นี่นะครับเราก็ไปเก็บงานสีที่อู่สีนะครับมันจะออกมาเนียนแบบนี้เลยนะครับยังไงอดใจไว้อีกนิดนึงนะครับอีกหลายๆคันที่อยู่ที่ร้านนะครับยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ตลอดเวลานะครับ